The Sexiest Actress in Thailand 2009.
Sexy, can I just pardon my manners? Girl, how you shake it, gotta play it like it's a Kodak moment. Let me go and get my camera. All I wanna know is
อารยา เอฮาเกต
sexy, can I hit it from the front, then I hit it from the back. Know you like it like that. Then we take it to the bed, then we take it to the floor, then we
คุณชมพู่ นะครับ
เป็นผลไม้ที่
chill for a second, then we get that.
น่าทาน ที่สุดเลยนะกับ The Sexiest Actress in Thailand 2009 นั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของกิจการตุ๊กตาบรายด้วย เล่นไปเล่นมาดูดีหน้าเหมือนตุ๊กตาแล้วเนี่ย
ใช่
สวยเซ็กซี่ไหมล่ะคุณ
โอ้โห นี่นะฮะ สวยจริงๆนะครับ
คุณ Chompoo Araya เอฮาเกตนั่นเองนะคะกับตำแหน่งนักแสดงหญิงที่เซ็กซี่ที่สุด
ครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณจักรพัฒน์บุรณบุตรนะครับท่านเป็นบรรณาธิการนิตยสาร FHM นะครับให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้วยครับ
Editor in Chief ขึ้นมามอบให้เราเองเลยนะกับสาวชมพู่นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ เชิญครับ
ขอแสดงดีด้วยนะคุณชมพู่
ครับเชิญครับ
กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ก็ ขอบคุณ FHM นะคะ แล้วก็ คุณผู้ชายที่เป็นคอ FHM ทุกคนนะคะ ที่ยังไม่ลืมนะคะ จริงๆก็มีสาวๆอีกเยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงน้องๆหน้าใหม่ด้วยก็ขอบคุณค่ะที่ยังไม่ลืมกันค่ะ
โอเค
หวานขนาดนี้ใครจะลืมชมพู่ลง
ครับผมใช่ฮะ
นะคะ เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับสีม่วงมาเลยนะฮะวันนี้
คุณหนุ่มคะ
ครับ
มองสะโพกน้องอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่มองสีชุดอยู่สีม่วง
คนนี้เขาสวยเป๊ะ
สวยนะฮะสีม่วงสวย
เขาสวยเป๊ะทุกงานแต่งตัวไม่มีพลาด
ฮะ สวยกับสีเงินเงินเมื่อกี้นะ
เอาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปฟ้องน้องเมย์ เห็นไหมคะเธอสวยใช่ปะเป๊ะนะคะอย่างที่บอกนะคะ
สวยฮะสวยฮะ
อยากจะฟันสากก็ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งแบบเธอด้วยนะ นี่
ผมดูละครอยู่ฮะไฟชนแสง